อากาศหนาวหนาวเย็นเย็นๆอย่างนี้ วันนี้กลับมาอีกแล้วลมค่ะลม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 วันนี้สาวภูไทก็จะต้ม เส้น <laughs> เส้นบะหมี่เหลืองจ้าจะกินซดน้ำร้อนๆใส่ไข่จ้าวันนี้ไม่ได้มีหมูไม่มีอะไรมีไข่อย่างเดียวโอเคน้ำเดือดแล้วใส่ลงไปเลยหมดแล้วจ้าสามก้อนค่ะ ต้มลงไปสามนาทีก็ได้กินนี่จ้า นี่ต้มแบบนี้นะคะใส่น้ำแบบนี้เพราะมันสามก้อน สามก้อน ต้มน้ำเดือดๆแล้วก็เอา เส้นบะหมี่แห้งเหลืองลงไปเลยจ้าเอารอดูสิสามนาที ก็ได้กินนี่จ้าที่สาวภูไทบอกสามนาทีก็ได้กินก็มีเหลืองแห้งแบบนี้ละค่ะ สาวภูไทจะใส่แค่ มีแค่ต้นหอม ต้นหอมแล้วก็มีไข่แค่นั้นเองจ้าจะกินแบบนี้ ง่ายๆในบรรยากาศที่ลมกลับมาอีกแล้ววันนี้ แรงมากลมข้างนอกโอเคค่ะไปมาดูตอนที่เขาสุกแล้วสามนาที ต้มแบบนี้นะคะเนี่ยสามนาทีผ่านไปเสร็จแล้วจ้าพอสามนาทีผ่านไปสาวภูไทก็จะใส่ไข่เลยจ้า วันนี้จะใช้ไข่สองฟองค่ะ อันที่เป็นขาวๆเนี่ยไม่ใช่ไข่เป็ดนะคะเป็นไข่ไก่ของสวีเดนจ้ะ <laughs> ไข่ไก่ของสวีเดนจะเป็นพันธุ์ของเขาเขาจะเป็นสีขาวจ้ะนี่จ้ะใส่ไข่สองฟอง ลงไป แบบนี้เลยค่ะ เส้นบะหมี่ใส่ไข่สองฟองจบค่ะ แล้วก็สาวภูไทจะปรุง จะปรุงด้วยคุณนัวค่ะ คุณนัวลงไปหนึ่งช้อนชา โอเค แล้วก็ ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลลงไปหนึ่งฝ่ามือ จบแค่นี้ละค่ะ จะกินแบบนี้ค่ะวันนี้ โอเคพอเราใส่ไข่แล้วปุ๊บ นี่ก็คือ ใส่ต้นหอมโอ้นี่ใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะ ใส่ต้นหอม <laughs> ต้นหอมหก <laughs> จ๊ะเอ๋ต้นหอมหกค่ะใส่ต้นหอมเข้าไป hardcore สาวภูไทนะคะจะเป็นประมาณนี้ นี่จ้ะรอต้นหอมเขา รอต้นหอมเขา ยุบตัวลงไป รอต้นหอมยุบตัวลงไป แล้วก็เอาไปทานได้เลยค่ะ นี่คือเส้นบะหมี่เหลืองของเราเดี๋ยวไปดูตอนที่ สุกแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวไปกินกันจ้า เสร็จแล้วจ้านี่สามนาทีผ่านไปไวเหมือนโกหกได้แล้วเทเลยจ้าวันนี้ค่อยๆเทเด้อมันน้ำมันร้อนอยู่ค่อยๆเทนี่จ้า โอ้น้ำขึ้นหลายแต่ ซดน้ำเลยจ้านี่บะหมี่สามก้อนได้เยอะมากเลยค่ะ นี่จ้ะ เต็มถ้วยอาญะเห็นบอ เห็นบอจ้ะซดเข้าไปบัดนี้น้ำซุปเต็มแล้วจ้า เสียงเจ้าเจ้าแววหวานน้ำตาลหยดย้อยมาอีกแล้ววันนี้กสิพากินบะหมี่เส้นจ้าต้มเส้นบะหมี่เหลืองกินกับไข่จ้าเมืองในไข่ออกข้างนอกไม่ได้ยังไม่ได้ลมแรงอีกแล้วจ้าวันนี้ให้กิน แบบบรรยากาศแบบนี้ก็แล้วกันซดน้ำอุ่นๆร้อนๆกับบรรยากาศนี่คือไข่เด้อค่ะใส่ไข่สองลูกจ้าต้มเส้นบะหมี่เหลืองแบบนี้นี่ นี่ เส้นบะหมี่เหลืองแซ่บสาวผู้ไทยชอบกินยังอุ่นๆอยู่เลยจากควันตวดๆแล้วก็ใส่เห็ด คัด ใส่เห็ดทัดคันตะแรนละล่ะนี่จ้าแล้วก็ต้นหอมแค่นี้เองจ้า ซดน้ำอุ่นๆแซ่บๆหอนๆเนาะ มาสาวไทยจะมีงาขาดไม่ได้ เราก็จะโรยงาลงไป นี่ โรยงาลงไปแซ่บหลาย ใส่อีกอยากกินหลายใส่หลายอยากหอมหลายใส่หลายสาวผู้ไทยเป็นคนชอบกินงา คั่ว อันนี้งาคั่วไว้ หาซื้อได้ง่ายจ้ะอยู่นี่งาก็เยอะงาดำงาขาวนี่สาวผู้ไทยจะเป็นคนชอบกินแบบนี้ปะ อย่าเว้าหลายอย่าให้ห่างกินกันเลยนี่จ้ะ ซดน้ำอุ่นๆซดน้ำแบบนี้เข้ากับบรรยากาศที่ลมวอยๆสวอยวอยๆสวีวีวีข้างนอกลมแรงมาก ลมแรงจริงๆวันนี้เอ้า เลื่อนมาอีกจ้ะกล้องมันเป็นนั่น นี่จ้ะสาวผู้ไทยก็เป็นแบบนี้ มึงเด้อซิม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 เบิงกะซิมเบิงกะซิมเบิงว่าน้ำมันจะเป็นยังไง อือหือ ปาดคือนัวแต่ละบัดนี้ คือแซ่บแต่ละนี่สมกับเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวเก่าอยู่โอ้แซ่บ อือหือ อือหือ อืม อร่อยมาก <laughs> แซ่บดีเด้อจ้า เฮ็ดเองคงก็แซ่บเองอันนี้เห็ดจ้ะ เห็ดคัดคันตะแรนหรือว่าเห็ดดำนั่นเองกินหอดปลาเห็ดขนาดเลย ลมมาอีกแล้ว นี่ต้นหอมอืม อืมอันนี้ไข่ ไข่เราใส่เป็นลูกแบบนี้เลยจะไม่ตีเลยค่ะจะให้มันสุกแบบนี้ก็เป็นไข่แบบนี้แซ่บๆอืม ปะ ย่าอัน สาวผู้ไทยขอใช้ ตะเกียบ สิกินแบบตะเกียบดูซิจะเป็นยังไง บ่ได้ค่อยได้ใส่ตะเกียบจ้ะมีแต่ใช้ มือจกอย่างเดียวส่วนเยอะอาหารการกิน อืม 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 ปลาแซ่บจ้าเส้นเหนียวนุ่ม วันนี้ต้มเส้นเหนียวนุ่มได้พอดีจ้ะสามนาทีผ่านไป ต้มเสร็จแล้วก็กินเลย <laughs> ไม่ได้รอหลายอันหลายอย่างเหมือน ครั้งก่อนอันนี้โอเคเส้นพอดีเหนียวนุ่มจ้ะ แซ่บหลายอืม อืม อืม แซ่บจ้า บรรยากาศลมเย็นๆแบบนี้ข้างนอกเนี่ย เราได้ซดน้ำแบบนี้อืม ฟินกับบรรยากาศ อืม ไข่จ้าไข่อืม อืมตะเขียบไม่ได้ไข่ อืมกินเส้นก่อนก็ได้ค่ะอืม อืม แซ่บหลาย อืม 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 วัฒนาใส่ตะเกียบเลยอืม อืม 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 ไม่ถนัดใช้ตะเกียบนะคะอือหือนี่บอถนัดได้นี่ขนาดบอถนัดได้จังอืม อืม อืม สโลแกนสาวผู้ไทยเฝ้ากินเฝ้าไป จะสิเฝ้าไปหยังดอก ล่มกับแห้งแห้งข้างนอก โอ้ อืม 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 มันแซ่บอีเด้ ใส่เห็ดแล้วก็หอมเห็ด อืม อืม เดี๋ยวสาวผู้ไทยจะวางตะเกียบก่อนนะคะ วางไม้ก่อนนะคะ ซดน้ำกันเด้อน้ำลายอยู่ อืม อืม อันนี้คือไข่ค่ะ ไข่ใส่เป็นลูกอืม อืม แบบนี้อาหารซ้ำนี่ก็แซ่บแล้วเลือดรสเลือดดูแล้ว อืม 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 ไข่ขาว อืมอันนี้ไข่แดง ได้ได้เคี้ยวกับ ได้เคี้ยวอ่างาขาวมันจะเป็นกึบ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  งาขาวแซ่บ อืม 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 เห็ดอ่ะ รสชาติของเห็ดอ่ะเห็ดดำเนี่ย คัตเทนตาเรนลาเนี่ยเวลาเราเอามาทำต้ม ใส่ต้มยำต้มซุปต้มเส้นแบบนี้เขาจะเหมือนกับ เขาจะรสชาติเหมือนเห็ดเห็ดหูหนูบ้านเฮาน่ะแม่มันจะเคี้ยวแบบกึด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  เหมือนเห็ดหูหนูบ้านเราเลย แต่ความหอมเหมือนเห็ดหอม การเคี้ยวเหมือนเห็ดหูหนู แบบนั้นเลย อือหือ น้ำก็บ่ให้เหลือเนาะเอาว่างซ้อนซะก่อนค่ะ วันนี้เรามาเอาเส้นต่อ <laughs> สลับกันกับซ้อนกับสมกับซ้อนอยู่นี่ละจ้ะ สลับกันจ้ะ กินเส้นมันใช้ตะเกียบมันสะดวกกว่า อืม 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 ไข่ค่ะไข่ สุดท้ายไข่ลูกเบ้อเร่อเลย อืม อืม อือหือ กินแล้วก็ย่อยปากย่อยคอเนาะสาวผู้ไทยเอ้ย อืม วาง วางเอาช้อนจ้ะทีเนี้ย <laughs> สลับกันอยู่นี่แหละโอ้ใส่ช้อนกันมานี่ เมดแล้วเส้น เหลือแต่ไข่เนี่ยไข่อืม อืม อืม แซ่บบ่แซ่บเหลือแต่น้ำ อือหือ เมนูนี้ เมนูนี้อร่อยหรือไม่อร่อยดูเหลือแต่น้ำสินกับไข่หายมืดผักหายมืดมันแซ่บอีหลีจ้า บะหมี่เหลืองแห้งลวกสามนาทีก็ได้กิน อร่อย นี่จ้า ลวกสามนาทีก็ได้กินแซ่บหลาย อืม เห็นบ่จ้า อืมอืม อืม อืม อือหือ ถ้ากินไม่สวยไม่งามก็สาวผู้ไทยขออภัยนะคะสาวผู้ไทยกินม่งามก็ขออภัยด้วยจ้าขอโทษขออภัยทุกคู่ทุกคนนะคะสาวผู้ไทยก็เป็นจังซี่ละเมนูที่ตัวเองชอบเมนูที่ตัวเองฮักตัวเองมากตัวเองชอบสามนาทีก็มีแหงสามนาทีก็ได้กินบะหมี่เหลืองจ้าขอบคุณค่ะทุกการกดไลค์กดแชร์รักนะจุ๊บจูเพดู